งานนี้จะมีดราม่าหรือเปล่าเมื่อพี่เอ ศุภชัยผันเป็นแม่ค้าไข่พะโล้อึ้งกับราคา ไม่รู้จะกลายเป็นดราม่าหรือเปล่างานนี้เมื่อล่าสุดช่อง ติ๊กต็อก อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังได้ออกมารีวิวกินเมนูไข่พะโล้ซึ่งซื้อมาจากพี่เอ ศุภชัยผู้จัดการซุปตาร์ชื่อดังที่ตอนนี้ผันตัวเป็นแม่ค้าโดยในคลิปก็ได้อธิบายว่าซื้อมากินเองรีวิวเองในราคา สี่เก้าเก้า รวมส่ง ในหนึ่งเซตจะได้ไข่พะโล้สองกล่องใหญ่ๆ รวมไปถึงเนื้อหมูสามชิ้นที่ให้มาแบบจุกๆ ซึ่งเธอเองก็การันตีว่าอร่อย แต่แล้วหลังจากที่คลิปถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์อาทิเช่น ราคานี้ตลาดที่บ้านน่าจะได้ไข่พะโล้สามสิบใบ หมูพะโล้อีกหนึ่งกิโลไปกินที่ตลาด สี่สิบบาทได้ไข่สามฟองและไก่หนึ่งน่อง เขียวหวานยานัทถูกไปเลย เจอของแม่เอไป ต้นทุนต่อกล่องไม่ถึงหนึ่งร้อยรวยเลย และฝ่ายที่เห็นด้วยกับราคาก็เข้ามาบอกว่า ไม่แพงนะราคานี้รวมส่งด้วยคุ้มอยู่ หมูสองชิ้นก็เกือบโลแล้ว ไข่อีกจุกๆ ตอนนี้เอาออกจากถุงตกใจ แต่พอเทออกมาไข่พะโล้หนึ่งหม้อ เราว่าไม่แพง หมูสามชั้นเส้นเล็กๆเกือบสองร้อยแล้ว ในคลิปดูใหญ่มาก เราว่าคุ้มนะ